ครับสวัสดีกันเช่นเคยนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันเลิกดีเลิกงามยามดีนะครับวันนี้เดี๋ยวจะนำเสนอส่งมอบรถ อีซูซูร้อยสามสิบนะครับเขาเดี๋ยวพามาเบิ่งว่าตอนนี้รถเนี่ย อ่าเขาเก็บงานออกมาเป็นแบบนะวันนี้เดี๋ยวพาเบิ่งกันมาไปเขาชมมาเลย เอาเครื่องเลย ลูกค้าตอนนี้ลูกค้าขอมานะครับลูกค้าเครื่องเสียงโอ้จัดหนักจัดเต็มไปเลย
ใจแรกฉันได้พบเธอ ได้รักเธอฉันนี่สุขยิ่งนัก ฉันก็รู้ว่าเธอก็รักว่าเธอก็รักรักฉันเหมือนกัน สองเราสองคนใน
ลูกเนี่ยอ่า
ใจ
นั่งคิดจะเสียงว่าลูกค้าใจเองนะครับ
เราก็ยิ่ง
ลูกค้าได้ใจเองนะครับเพราะว่าบางคนอยู่ประมาณเพียงเพียงอื่นนะครับลูกค้าได้บอกเก็บใจเองเพียงเพียง ใจเองนะครับตอนนี้เอาผ้าเบิ้งรอบๆนะครับอ่าใช่เจ็ดสีนะครับเจ็ดสี เหลืองเขียวแดงตัดไปเหลืองเขียวแดงนะครับโลโก้เช่นเคยโลโก้อยู่จังเบิ้มนะครับ โลโก้อย่างนี้ก็เดี๋ยวภาพไปเบิ้งกัน เดี๋ยวจบสนิทที่ศูนย์ร้อยสามสิบนะครับแดงยังรอแล้ว เอาไม่อยู่บาทเนี่ย
ครับ
เอาเอาอันนั้นลง เอาแม่ลงนะเออบอกกล้องน้ำบาเนี่ยเป็นยังไงเนาะอารมณ์
อ้าวครับโอเคอยู่ครับผมเสียเบิ่มแล้วก็มาตรฐานอยู่ครับ
เออ เออ เออเนี่ยคือคือชุดนี้นะครับก็คือขั้นแรกเนาะ
ครับผม ครับผม
อ่าขั้นแรก
ครับ
ฟังฟังแบบใต้เพื่อนได้ธนกิจ
ครับผม
ธนกิจน้ำโชคนะครับถูกต้องแล้วเออลูกไส้หัวแก้วหัวแหวนเนาะนะครับ
ครับผม
อ่ายังตกแต่งจัดเครื่องเสียงกัน พร้อมเรียบร้อยเจ้าใจเองเนาะเนี่ยพี่เนาะเดี๋ยวคันรุ่นมันจริงงาน
ครับผม
เดี๋ยวคันรุ่นเป็นจริงงานนะครับ
อืม
เดี๋ยว จังไหนก่อนต้องขอตัวหยุดรีวิวไว้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าคลิปหน้า เดี๋ยวเจอกันนะครับคลิปหน้าอายเบิ่งเป็น ติดต่อเลยเบอร์ไหนเนาะครับ
อ้าว
ศูนย์แปดเก้า อ่าเจ็ดเจ็ดแปดแปดสามหนึ่งนะครับ
ครับผม
ตอบโจทย์นะครับโอเคครับสวัสดีครับ เอ้ยวัยรุ่นใจหอนอีกแล้ว เออไป คำคำคุ้นคุ้นคำหน้าคุ้นหลังนะครับเด้อโอเคครับเดินทางปลอดภัยครับ